สวัสดีนะครับ พบกับผมนะครับ บ่าวเลยไทบ้าน Channel นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ กะบ่มีหยังหลายนะครับ กะสิพามาเบิ่งนะครับ มาเบิ่งเครื่องนี้นะครับ กับรถไถคือเก่าล่ะครับ มาเบิ่งการทำงานของรถไถครับ บางคนกะเหลียวเบิ่งอาจจะสงสัยว่ามันคือเครื่องอิหยังเนาะครับ อันนี้มันคือเครื่องปั้นคันแทนาเนาะครับ เครื่องปั้นคันแทนา นี่แหละครับ อันนี้ตัวปั้นขึ้นคันแทมันนะครับ นี่แหละครับ มื้อนี้ก็มากับคูโบต้านะครับ คูโบต้า M7040 นะครับ นี่แหละครับ มากับคูโบต้าคือเก่าครับ คูโบต้าตู้แอร์ แต่คันนี้เป็นคันน้อยครับ คันนี้บ่ค่อยได้ใช้ครับ ว่าน่าจะใช้ปีละเทื่อครับ นี่นะครับ น่าจะแม่นปีละเทื่อแหละครับ โอ้ ครับ คันแทนานี่ต่ำๆ ครับ เหลียวก็แทบสิบ่เห็นนะครับ ต่ำอีหลีครับ เครื่องอันนี้นะ ผมเฮ็ดครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่ 2 ครับ มันก็เฮ็ดบ่ยากปานใดครับ แต่ว่าสิ่งที่ยากที่สุดนี่ก็คือเฮ็ดให้มันตรงครับ นี่ครับ เฮ็ดให้คันแทนามันตรงนี่ครับ ยากอีหลีครับ ผมลองเฮ็ดเบิ่งแล้ว ผู้ใดว่าเก่งๆ เก่งอีหลีนี่ก็จั่งเฮ็ดตรงนะครับ คือจั่งผมมือใหม่จั่งซี้นี่ โอ้ย หาลางไฮ่นี่ปานงูเนาะครับ นี่แหละครับ เอาละ เดี๋ยวผมสิพาไปเฮ็ดลองเบิ่งนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่แหละครับ โอ้ อาจจะย้อนแสงแหน่นะครับทางนี้ เฮ็ดยากอยู่ครับนี่ ต้องปั่นช้าๆ ครับ ต้องเล็งตลอดครับนี่ เล็งคันแทตลอดครับ เล็งคันแทนาตลอด ใส่เกียร์ช้าๆ ไปเรื่อยๆ นะครับ ให้มันปั่นแล้วก็ให้มันขึ้นขอบคันแทครับ เดี๋ยวแล้วๆ เดี๋ยวผมจะถ่ายเบิ่งใหม่เนาะครับ นี่ก็แล้วแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งนะครับ ไปเบิ่งรายละเอียดงานนะครับ ว่าเป็นจั่งใดนะครับ โอ้ ลมแฮงครับ ลมแฮงครับ พู้นนะครับ นี่นะครับ มาเบิ่งนะครับ มาเบิ่งกันชัดๆ นะครับ ว่าการทำงานมันสิเป็นแบบใดนะครับ นี่ก็คือหม่องนี้นะครับ มันสิเป็นโรตารี่นะครับ มันสิปั่นดินแล้วก็เอามาปั่นใส่คูนี่นะครับ ปั่นแล้วก็ตัวนี้สิหมุนนะครับ หมุนแล้วก็ปั่นมาขึ้นมาเทิงๆ นะครับ ตัวนี้มันก็สิเหลี่ยม เบิ่งนะครับ เหลี่ยมเลยนะครับ เรียบ เรียบกริบนะครับ เบิ่งไกลๆ นะครับ โอ้ย อาจจะเบี้ยวแหน่นะครับ <laughs> ฝีมือบ่ถึงปานใดครับ บ่ทันได้เก่งปานใด พอเฮ็ด แต่ว่าก็พอเฮ็ดได้ครับ พอเฮ็ดได้ในระดับหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือปั่นรอบเดียวนะครับ บางเทื่อคันมันบ่เนียน เราก็ปั่นสองสามรอบนะครับ อันนี้ฝนมันตกแล้วมื้อสองมื้อนะครับ คันอยากให้ดีนี่ ขี้ตมหม่องนี้นี่ต้องให้มันเป็นขี้ตมครับ ให้มันเปียก ให้มันเปียกๆ แล้วมันก็สิปั้นขึ้นมาดีนะครับ มันสิเอาดินขึ้นมาปั้นดี นี่แหละครับ ผมก็แล้วแล้ว เดี๋ยวผมก็สิกลับโรงงานนะครับ โอเคนะครับ ท่านที่เข้ามาเบิ่งก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ